ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ สี่สิบเก้า ต่อจากอนิเมะ ฉินมู่เลี้ยวหลังไปดูแล้วอึ้งไปเมื่อเขาเห็นเว่ยยง รอยยิ้มกระเบ่งบานเขาโบกมือ ที่แท้ก็พี่เว่ยและเจ้านครเว่ยนี่เอง ยืนข้างนอกอยู่ทำไมเข้ามาข้างในเร็วเข้า เว่ยยงเขาขยิบตา พี่นั่นแหละออกมาไวๆข้ามีเรื่องจะบอกเขากังวลความปลอดภัยของฉินมู่จึงหมายจะดึงฉินมู่ออกจากหลุมอันตราย พี่ฉินคงมาเดินเล่นที่นี่โดยไม่รู้ว่าเป็นสถานที่ร้างแค้นของลัทธิมารฟ้า เขาคงพลาดเผลอเข้ามา ที่นี่อันตรายขนาดไหน พวกมารร้ายแห่งลัทธิถึงกับกล้าสังหารขุนนางชั้นหนึ่งขั้นสูง อย่างซุนหนันทั่วซึ่งเป็นตัวตนระดับเจ้าลัทธิในพริบตา ข้าเกรงว่าถ้าเป็นพี่ฉิน คงตายแน่และถูกรีดไขกระดูกออกไปจนหมดเจ้านครเว่ยมองไปยังสองผู้เฒ่าที่ขวางทางหลบหนีของเขา เส้นเลือดก็ปูดขึ้นมาหางตาก็กระตุก เว่ยยงเจ้าเด็กเวรเขายังเป็นจอมก่อเรื่องยิ่งกว่าข้า ข้าเกรงว่าต่อให้ข้าอยากจะหนี ก็หนีไม่พ้นแล้ว ฉินมู่ยกมือขึ้น หญิงชราข้างหลังเจ้านครเว่ยก็รีบก้าวเข้ามา ฉินมู่โน้มเข้าไปกระซิบสั่งนาง หญิงชราก็เดินกลับมา เจ้านครเว่ยและน้องชายจากตระกูลเว่ยกรุณาเข้ามานั่งข้างในก่อนเมื่อทั้งสองเดินเข้ามาในหมู่บ้านพวกเขาก็เห็นได้ว่าสถานที่นี้เพิ่งปลูกสร้างมาได้ไม่นานทุกอย่างดูใหม่เอี่ยม และมีแม้กระทั่งกลิ่นไม้สดลอยออกมา เจ้านครเว่ยและเว่ยยงเห็นฉินมู่เดินลึกเข้าไปในหมู่บ้าน และกั้นหายใจเดินตามเข้าไป เจ้านครเว่ยเอ่ยว่า ยงเอ๋อความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับน้องชายน้อยฉินมู่เป็นอย่างไร พวกเราผ่านประสบการณ์เป็นตายมาด้วยกัน เขาเสริมได้ว่า เขาคือผู้ที่ช่วยชีวิตข้าเมื่อเรือบรรทุกบัณฑิตถูกสำนักขี่มังกรโจมตี เจ้านครเว่ยเอ่ยว่าแล้วเจ้าได้ช่วยชีวิตเขาไหม เว่ยยงกับสายหน้า เขาช่วยชีวิตเจ้าแต่เจ้าไม่ได้ช่วยชีวิตเขากลับนี่มันผ่านประสบการณ์ความเป็นตายด้วยกันภาษาอะไรเจ้านครเว่ยจิตใจละสับละสาย ตอนนี้ข้าได้แต่ต้องรับมือตามสถานการณ์ ถือเสียว่าโดนเจ้าเด็กเวรนี่บ่อนทำลาย ข้าไม่รู้ว่าจากการที่ข้าเคยพบปะกับรีเทียนสิงสองสามครั้งจะพอใช้เอาตัวรอดได้ไหมพวกเขามาที่ใจกลางหมู่บ้านซึ่งมีแท่นเวทีตั้งอยู่ มันสูงจากพื้นแค่คืบหนึ่ง และก่อสร้างขึ้นมาจากไม้ เวทีนั้นไม่ได้ใหญ่โตกว้างเพียงแค่ห้าวา สาวกลัทธิมารฟ้าส่วนใหญ่นั่งอยู่ข้างล่างเวที หญิงชราข้างๆเจ้านครเอ่ยว่าเจ้านครและน้องชายน้อยจากตระกูลเว่ยเชิญนั่งเถิด ไม่ต้องกังวล เราเพิ่งเช็ดถูพื้นไปที่นี่สะอาดสะอ้าน เว่ยยงก็ก้มดูเล่นรอยเลือดสีดำคล้ำ หลังจากเห็นเขาก็อดไม่ได้ ข้าสงสัยว่าพวกเขาทำความสะอาดดีแล้วแน่หรือหรือว่ายังมีหัวคนกิ้งไปกิ้งมาแถวนี้อีกสองหัวกัน ลัทธิมารฟ้าได้กำจัดวังข้างนานทั่วและซุนหนันทั่วในพริบตา ซึ่งแสดงเห็นว่าแสงยานุภาพพวกเขาร้ายกาจเกินจินตนาการมากเพียงใด แม้แต่เจ้านครเว่ยผู้ผ่านมาร้อยศึกสงคราม ก็ไม่กล้าบูมบามแม้ว่าลัทธิมารฟ้าจะสร้างเรื่องเดือดพล่านขึ้นที่นี่ แต่ยอดฝีมือในเมืองหลวงคงไม่อาจรับรู้ได้แน่นอน การลงมือพวกเขาเมื่อคู่นั้นรวดเร็วเกินไป และข้าคิดว่าถ้าพวกเขาจะฆ่าพวกเราคงว่องไวไม่ต่างกัน ข้างล่างเวทีผู้คนหลายร้อยนั่งอยู่ที่นั่น รอการสั่งสอนจากครูบา เว่ยยงมองไปโดยรอบและเห็นฉินมู่เขาโบกมือ พี่ฉินพี่ฉินทางนี้ เจ้านครเว่ยอยากจะจับเจ้าอ้วนน้อยนี้ลงไปกับพื้นและเอาถุงยัดปากจริงๆเพื่อใจเขาได้หยุดปากเสียบ้างโชคดีที่เราสาวกลัทธิมารฟ้าดูเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงเอะอะของเว่ยยงและยังคงนั่งตัวตรง ฉินมู่ ก็ยิ้มให้กับเว่ยยงและเดินขึ้นเวที เว่ยยงกระโดดโหยงด้วยความตกใจ อยากขึ้นไปบนเวทีอยากขึ้นนะนั่นคือสถานที่ที่ครูบาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาจะขึ้นไปสั่งสอน เจ้านครเว่ยก็ถลึงตาและด่าว่าเจ้าเด็กแสบหุบปากไปซะ เว่ยยงก็หุบปากเจ้านครเว่ยเอ่ยว่า เจ้าไม่เห็นหรือว่าคราวนี้ข้าปิดปากสนิทมากแค่ไหน ข้ามีทายาทปากมากอย่างเจ้าได้ยังไง เจ้ายังไม่รู้สถานการณ์อีกหรือเว่ยยงก็ตกใจเมื่อฉินมู่เดินขึ้นไปบนเวทีและหันกลับมาสาวกทุกคน ของลัทธิมารฟ้าก็ลุกขึ้น เจ้าลัทธิครูบาศักดิ์สิทธิ์ ฉินมู่ก็พยักหน้าทุกคนไม่ต้องมากพิธีเชิญนั่ง ทุกคนก็นั่งลงเว่ยยงก็อ้าปากค้าง พอๆกับสีหน้าเนี่ยที่คืนมา เจ้านครเว่ย ข้าว่าแล้วเจ้าผานกงซั่วนั่นต้องมีปัญหาแน่ๆ คัมภีร์หมอผีอาวุโสโหลหลันของเขาแตกต่างไปจากฉบับเดิม จากเท่าที่เห็นตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าลัทธิครูบาศักดิ์สิทธิ์แห่งลัทธิมารฟ้าที่ลงมือด้วยตัวเอง ลัทธิมารฟ้าถึงกับเลือกหนุ่มเยาว์วัยมาเป็นเจ้าลัทธิ พวกเขานับว่าใจกล้าดีจริงๆบนเวทีฉินมู่นั่งลงผู้ใดในที่นี้รู้จักเวทมนต์ค้นวิญญาณบ้าง หญิงนางหนึ่งยืนขึ้น ครูบาศักดิ์สิทธิ์ข้าพอรู้อยู่บ้าง ชินมู่พยักหน้า เขาร่ายเวทมนต์นำทางวิญญาณ และประตูอันชั่วร้ายที่น่าสยดสยองปรากฏขึ้น หมอกดำหลั่งไหลออกจากประตู แม้กระทั่งแสงสว่างจากกระทะเชื้อเพลิงนั้นก็มัวหมอง ในวินาทีนี้ทุกคนก็เห็นซุนหนานทั่วยืนอยู่ในความมืด พร้อมกับหลวงจีนคนอื่น หัวหน้าโถง ข้าอยากรู้ว่าใครคือผู้สมรู้ร่วมคิดกับซุนหนานทั่วในการทำร้ายสองเทวราชลัทธิของเรา รับทราบ หัวหน้าโถงหญิง ก้าวออกไป นำกระจกส่องแสงออกมา นางขับเคลื่อนวิชาลับใช้แสงนั้นส่องไปยังซุนหนานทั่ว แสงกระจกส่องไปยังวิญญาณหลวงจีนทะลุวิญญาณไปถึงอากาศข้างหลัง ภาพต่างๆก็ฉายขึ้น ซึ่งคือความทรงจำซุนหนานทั่วตอนเขายังมีชีวิต ภาพเหล่านั้นเปลี่ยนไปมารวดเร็วย้อนเวลากลับไป ไม่นานนัก พวกเขาก็ย้อนไปถึงความทรงจำที่ตอนซุ่มโจมตีราชาสวรรค์หลู บรมครูผู้สอนของรัชทายาท วินโป้ซาน บรมผู้พิทักษ์ของรัชทายาท ทิงเอี้ยนจู ราชครูของรัชทายาท ซุนหมิงจือ ครูผู้สอนของรัชทายาท เฮอเฉียนฉุย และผู้พิทักษ์ขวาเจี้ยปีเอ๋อ บันทึกชื่อผู้คนที่ปรากฏในความทรงจำของซุนหนานทั่ว ม่านตานางนั้นจับจ้องไปยังบุคคลสุดท้าย และรัชทายาทอิงวี่หยา ชินมู่เอ่ยว่าจดเอาไว้พวกเราจะส่งพวกเขากลับบ้านเก่าเมื่อได้โอกาสอันเหมาะ ผู้พิทักษ์ซ้ายจดนามของรัชทายาทของแคว้นเหยียนคัง เจ้านครเว่ยก็ตกใจ เขาอ้าปากเหวอ ลัทธิมารฟ้าช่างไม่เกรงหน้าอิดหน้าผมถึงกับหมายจะส่งรัชทายาทกลับบ้านเก่า ถึงอย่างไร นั่นคือรัชทายาทแห่งจักรวรรดิ แต่ทว่าเขาพูดอะไรออกไปไม่ได้ ตอนนี้แม้จักรวรรดินั้นอาจรุ่งเรือง แต่มันพังงาดขึ้นมาในช่วงสองร้อยปีมานี้ จักรวรรดิเหยียนคังขึ้นสู่อำนาจ โดยการนำของราชครูและทำให้เติบโตมาถึงทุกวันนี้ ลัทธิมารฟ้าต่างหากที่เป็นอสูรยักษ์ผู้ครองพิภพแท้จริง พวกเขาดำรงอยู่มาตั้งแต่บรรพกาล มีประวัติศาสตร์ยาวนานผ่านการเกิดและตายของอาณาจักร และการเปลี่ยนผ่านราชวงศ์นับไม่ถ้วน การตายของเทวราชของพวกเขานั้นมิใช่เพียงความแค้นอันไม่อาจอยู่ร่วมโลก แต่ยังเป็นความอับอายอย่างรุนแรง การล้างแค้นจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน และบัดนี้เจ้านครเว่ยตกอยู่ในสถานการณ์คับขันเสียเอง เขาจะพูดช่วยรัชทายาทได้ยังไง หัวหน้าโถงหญิงผู้นั้น ยังคงย้อนดูความทรงจำของซุนหนานทั่วลึกเข้าไป ล้วนหาอย่างถี่ถ้วนจนกระทั่งถึงตอนที่พวกเขาซุ่มโจมตีเทวราชเฉียน นอกจากพวกคนที่ถูกบันทึกชื่อยังมีอีกคนหนึ่งในการซุ่มโจมตี ผู้พิทักษ์ของรัชทายาทไต้ซือรั่วเปี้ยว ผู้พิทักษ์ของรัชทายาทในรุ่นนี้ไม่ใช่กูรีหนานเพราะว่าเขาหายสาบสูญไปสองร้อยปีตำแหน่งผู้พิทักษ์ของรัชทายาทจึงประทานแก่ไต้ซือรั่วเปี้ยวโดยองค์จักรพรรดิ เขามาจากฝ่ายพุทธและนามทางธรรมของเขาคือรั่วเปี้ยว วินโป้ซาน ซุยหมิงจื้อเป็นตัวตนระดับเจ้าลัทธิที่มาจากฝ่ายเต๋า ทิ้งเอียนจูเฮอเฉียนชุยจากตระกูลใหญ่ทรงอำนาจ ซึ่งเคยติดตามบรรพบุรุษจักรพรรดิบุกเบิกดินแดน ผู้คนทั้งห้านี้รวมทั้งซุนหนานทั่วที่ถูกสังหารไปแล้วอยู่ในกลุ่มอิทธิพลขององค์รัชทายาทพวกเขาล้วนแต่เป็นอาจารย์ของรัชทายาท ในสิบหกขุนนางชั้นหนึ่งขั้นสูงมีหกคนที่อยู่ในกลุ่มอิทธิพลของรัชทายาท จดชื่อไต้ซือรั่วเปี่ยว นี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว ให้พวกเขาได้ฉลองอย่างสงบสุขกินอาหารปีใหม่ร่วมกับครอบครัวเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน ซุนหนานทั่วตายไปเรียบร้อยแล้ว วังข้างหนานทั่วถูกขจัดกาดล้าง วัดหนานทั่วยังมี ดังนั้นผู้พิทักษ์และผู้อาวุโสทั้งหลายจงทำลายวัดหนานทั่วให้สิ้นซาก ผู้พิทักษ์และผู้อาวุโสทั้งหลายรับคำ เจ้านครเว่ยก็โล่งอก เจ้าลัทธิหนุ่มแห่งลัทธิมารฟ้านี้ยังคงคิดอย่างมีเหตุมีผล หากว่าพวกเขาบุกเข้าไปสังหารหกขุนนางชั้นหนึ่งขั้นสูงแห่งสภาราชสำนัก ในเวลาอันสั้น รวมทั้งรัชทายาท องค์จักรพรรดิต้องสืบสวนเรื่องนี้อย่างแน่นอน จะต้องค้นพบว่า นี่เป็นการกระทำของลัทธิมารฟ้าถึงอย่างไรสภาราชสำนัก ก็ยึดครองนามผู้ปกครองอันเที่ยงธรรมของดินแดน หากว่าพวกเขาต่อต้านสภาราชสำนักก็จะไม่หลงเหลือพื้นที่ให้ลัทธิมารฟ้าได้เดินต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นสำนักเต่าและวัดใหญ่ฟ้าคำรามก็จะคอยซ้ำเติมเมื่อพวกเขาล้มลง เมื่อเวลานั้นมาถึงลัทธิมารฟ้าจะตกอยู่ในอันตรายฆ่าทีละหนึ่งในเวลาห่างกันหลายๆวันก็จะช่วยลดความเสี่ยงของพวกเขาให้ต่ำสุดได้ อย่างเช่นสังหารซุนหนานทั่วและทำลายร้างวัดหนานทั่วใช้อัตลักษณ์ตัวตนของวังทองโหลหลันนำสมบัติสืบทอดของวัดหนานทั่วมาล่อเหยื่อพวกหลวงจีนให้โผล่หัวออกมา เขายังบีบซุนหนานทั่วให้ออกมาในที่แจ้ง ล่อลวงเข้ามาจากเมืองหลวง แม้ซุนหนานทั่วจะเป็นตัวตนระดับเจ้าลัทธิสังหารเขาทำลายล้างวังข้างหนานทั่ว อาศัยเพียงพริบตาเดียว ยิ่งไปกว่านั้น ในเมื่อพวกเขาไม่ได้ลงมือภายในเขตเมืองหลวง จึงไม่เหลือร่องรอยเอาไว้ พูดได้ว่าทุกอย่างถูกจัดการอย่างสมบูรณ์แบบและปิดบังร่องรอยได้อย่างไร้ที่ติ แม้จักรพรรดิหมายจะสืบสวนเรื่องราวเขาก็ไม่อาจหาเบาะแสได้ เขาจะไม่มีวันรู้ว่านี่เป็นการกระทำของลัทธิมารฟ้าหลังจากซุนหนานทั่วตายไปรัชทายาทต้องระแวงระวังอย่างแน่นอน และคงยากจะแตะต้องเขา หากพวกเขาลงมือเข้าแล้วก็ ก็อาจจะตกลงสู่การซุ่มโจมตีอีกชั้นหนึ่ง การรอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปจึงเป็นหนทางที่ดีสุดในตอนนั้นเองฉินมู่มองไปทางเว่ยยงและเจ้านครเว่ยและเผยรอยยิ้มเจ้านครเว่ยก็รู้สึกถึงความกลัวที่ผุดขึ้นมาในใจ เจ้าลัทธิ ข้ามีเสียงดังมากนะ ข้ารู้หากว่าเจ้านครตะโกนออกไปทุกคนในเมืองหลวงคงได้ยินเสียงเจ้าชัดเจนหมด ว่าแต่เจ้านครคิดว่าวิธีที่พวกเราสังหารซุนหนานทั่วทั้งรวดเร็วและหมดจดดีหรือไม่ เจ้านครเว่ยก็ใจเต้นแรงเหมือนเดินอยู่บนเส้นด้าย ความหมายฉินมู่คือเขาสามารถสังหารตนก่อนที่ตนจะตะโกนได้ เจ้านครเว่ยนั้นเอ่ยว่า ข้าเคยมีมิตรภาพลึกซึ้งกับเจ้าลัทธิหลีของพวกเจ้า ฉินมู่ก็เอียงคอมองไปยังผู้พิทักษ์ซ้ายขวา เจียปี้เอ๋อ เจ้าลัทธิคนก่อนเคยพบปะกับเจ้านครไม่กี่ครั้ง พวกเขาไม่ได้มีมิตรภาพลึกล้ำแต่อย่างใด สีหน้าเจ้านครก็ดำเมี่ยม และเขารอบหันซ้ายแลขวามองหาโอกาสหลบหนี ฉินมู่เอ่ยว่าเจ้านครลัทธิข้าเพิ่งสูญเสียเทวราชไปสองคนจึงมีตำแหน่งว่างสองตำแหน่ง ในเมื่อเจ้านครมาจากตระกูลใหญ่มิใช่มาจากสำนักใด ดังนั้น ไม่น่าจะมีปัญหาติดขัดที่เจ้าจะมาเป็นเทวราชลัทธิของเราจริงหรือไม่ เจ้านครเว่ยก็หัวเราะจากนั้นมองโดยรอบ เห็นยี่สิบยอดฝีมือร่วมมือกันสังหารซุนหนานทั่วลุกขึ้น หางตาก็กระตุก ข้าเป็นเจ้านครเว่ยและมีตำแหน่งทางการ ข้าจะมีเวลาที่ไหนไปปฏิบัติหน้าที่เทวราชของลัทธิพวกเจ้า ทำไมเจ้ามาเห็นงานที่ง่ายกว่านี้กับข้ากัน ชินมู่ก็ยิ้มไม่ต้องกังวล ลัทธิของเรานั้นค่อนข้างจะอยู่เฉยๆไร้งานไร้การ พวกเราจะรบกวนท่านเจ้านครเว่ยก็ต่อเมื่อต้องต่อสู้เท่านั้นซึ่งก็มีไม่มากหรอก ไม่เพียงแต่เทวราชลัทธิที่ไร้งานการแม้แต่เจ้าลัทธิอย่างข้าก็ไม่ต้องทำอะไรมากหากว่าเรื่องทำนองนี้ไม่เกิดขึ้นก็คงไม่มีความจำเป็นที่ข้าจะต้องลงมาด้วยตัวเองหากว่าเจ้านครไม่ยินยอมพร้อมใจพวกเราก็คงไม่ทำให้เจ้าต้องลำบากใดๆ เพียงแต่ว่าเจ้านครต้องกล่าวคำสาบานว่าจะไม่เปิดเผยสิ่งที่เจ้าพบเห็นในวันนี้แก่ผู้อื่น เจ้าก็สามารถจากไปได้ ทุกคนล้วนแต่เข้าใจลัทธิของพวกเราแบบผิดๆพวกเขาถึงกับคิดว่าพวกเราเป็นมารร้ายที่เข่นฆ่าผู้คนไม่กระพริบตา เจ้าว่าพวกเขาเข้าใจผิดจริงไหมล่ะ สาวกลัทธิมารฟ้าก็หัวเราะ พร้อมๆกับเขา ทั้งหมดล้วนแต่มีรอยยิ้มจอมปลอม ดูเหมือนพวกเขาทั้งหลายพร้อมจะฉีกหน้าฆ่าปิดปากผู้บุกรุกสองคนเมื่อไหร่ก็ได้ ข้ายินยอม เว่ยยงนั้นลังเลคู่หนึ่งเจ้านคร หุบปาก เจ้าผลักข้าลงหลุมไฟ ชื่อเสียงที่ข้าเพียรสร้างมาชั่วชีวิตตอนนี้แปะเปื้อนไปหมดในมือของเด็กดื้ออย่างเจ้า หากว่าเจ้าไม่ตะโกนเรียกพี่ฉินพี่ฉินพวกเราคงจากไปโดยที่ไม่ต้องอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ เว่ยยงก็ทำแก้มป่องท่านพ่อ พวกเขาบอกว่าพวกเขาจะปล่อยพวกเราจากไปทำไมท่านถึงต้องเข้าร่วมลัทธิพวกเขาด้วยพี่ฉินนั้นออกจะมีแม่ตาเขาไม่ใช่คนชั่วร้ายที่ไหนกัน เจ้านครเว่ยก็กระพริบตาสองสามที เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเขาไม่ใช่คนชั่วร้าย หากว่าเขาไม่ใช่คนชั่วร้ายเขาจะมาเป็นเจ้าลัทธิมารฟ้าได้ยังไงชินมู่ก็ไอเทวราชเว่ยปกติแล้วพวกเราเรียกตัวเองว่าลัทธินักบุญสวรรค์ไม่ใช่ลัทธิมารฟ้าแม้แต่ตัวข้าก็ไม่ใช่เจ้าลัทธิมารแต่เป็นเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์เทวราชเว่ยโปรดจดจำเรื่องนี้ใส่ใจไว้ด้วย เว่ยยงเอ่ยว่า ท่านพ่อตำแหน่งเทวราชนั้นโดดเด่นกว่าเจ้านครเป็นไหนๆพี่ฉินแต่งตั้งตำแหน่งให้ข้าด้วยสิโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ